잘못드렸습니다. 물어봐도 아는 자가 없었습니다. 혹시
สวัสดีครับ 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 วันนี้ก็มีพระผงพิมพ์ปิดตามานำเสนอนะครับ พระผงพิมพ์ปิดตามานำเสนอนะครับ พระผงพิมพ์ปิดตาหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคนะครับ พระผงพิมพ์ปิดตาหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคนะครับ จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดพร้อมกล่องเดิมๆเลยครับ
저자권을 갖고
จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับนี่ครับ จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ
기분이 있다고 했습니다.
จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ พระผงพิมพ์ปิดตาหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคนะครับ จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับนี่ครับ สวยเดิมเลย
그렇습니다.
สวยเดิมเลย เห็นไหมครับ สวยเดิมเลย จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ประสบการณ์มากมายครับ พระชุดนี้ประสบการณ์มากมายครับ รอดแบบปาฏิหาริย์นะครับ
쉴 새도 없이 기다린 용이시라
รอดแบบปาฏิหาริย์แล้วก็
실력이 아주
เมตตาค้าขายดีนะครับ พระปิดตาหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับนะครับ จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ แป๊บนะครับ
예, 예.
จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ มีแบ่งจำนวนร้อยองค์ครับ มีแบ่งจำนวนร้อยองค์ครับ สนใจนะครับ สนใจนะครับ ศูนย์แปดสองนะครับ แป๊บนึงไปไหนแล้ว ศูนย์แปดสอง ศูนย์เจ็ดแปด หกเจ็ดสองศูนย์นะครับ สนใจ ศูนย์แปดสอง ศูนย์เจ็ดแปด หกเจ็ดสองศูนย์นะครับ ร้านพระเครื่องยินดวงดียินดีแบ่งปันนะครับ พระปิดตานะมิหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคนะครับ จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพครับ มีแบ่งจำนวนหนึ่งร้อยองค์เลย หนึ่งลังนี่เดิมๆเลยครับ หนึ่งลังนี่เดิมๆเลยครับ มีแบ่งจำนวนหนึ่งร้อยองค์หนึ่งลังเลยครับ พี่ท่านใดสนใจก็เราประกันพระแท้ตลอดชีพครับ เราประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ มีแบ่งจำนวนหนึ่งร้อยองค์เลย มีแบ่งจำนวนหนึ่งร้อยองค์เลย พระปิดตานะมิปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับนี่ครับ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับนี่ครับ มีแบ่งจำนวนหนึ่งร้อยองค์เลย เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจและตามหาอยู่นะครับ องค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ องค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพด้วยครับ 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 สนใจ ศูนย์แปดสอง ครับ ศูนย์เจ็ดแปด หกเจ็ดสองศูนย์ ครับ ศูนย์แปดสอง ศูนย์เจ็ดแปด หกเจ็ดสองศูนย์ ครับ ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ร้านพระเครื่องดวงดียินดีให้บริการครับ